สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับชาวกุมเดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันเขารู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณ รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกคือสามไม้เด็กถือไม้แล้วก็เป็นไพ่ The Emperor หก ไม้แล้วก็เป็นไพ่ The Fool ทีนี้เรามาดูกันต่อในแถวล่างนะครับเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่สี่ถ้วย ไพ่พระสังฆราช แล้วก็เป็นไพ่ Empress The Moon แล้วก็เป็นไพ่ Justice อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่เก้าไม้ครับ ทีนี้เรามาดูกันเพิ่มเติมนะครับเขารู้สึกยังไง อิทธิพลของชาวกุมลัคนากุมนะครับโอกาสของความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่ยังสามารถเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีร่วมกันได้เนื่องจากมีไพ่ Empress นะครับกับ Emperor มาพร้อมกันในสำรับเดียวกันแสดงว่ายังมีโอกาสเป็นคู่กันได้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับถึงแม้จะมีปัญหามีประเด็นอะไรบ้างแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาก็ยังคงเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีให้กับกันและกันนะครับกับในเรื่องของความรักที่ดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวได้อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจรถอยหลังขึ้นมาในภพเรือนปุตตะปุตตะคือภพเรือนที่ห้าได้ตำแหน่งราชเกณฑ์นะครับยังเป็นตำแหน่งที่ดีที่ยังให้ลาภให้ผลกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ อิทธิพลของ ดาวประจำตัวโคจรนะครับร่วมกลุ่มกับดาวเสาร์เพื่อนเกลอนะครับทับลัคนาก็อาจจะเป็นพินทุบาทเรื่องของความอึดอัดใจอยู่กับความรู้สึกบ้างหรือว่าอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างยังไม่ค่อยได้ดั่งใจบ้างมีสี่ถ้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ อิทธิพลใต้สำรับคือเก้าไม้ยังมีความรู้สึกอึดอัดใจอยู่แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปบางครั้งปัญหาสิ่งเหล่านี้มันเข้ามาเพียงชั่วครั้งชั่วคราวมันอาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด ชีวิตหรือตลอดความรักความสัมพันธ์ของเราแค่เราต้อง ฟื้นฟูสถานการณ์ปล่อยวางความรู้สึกหรืออาจจะต้องสมดุลความ ชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างให้มากกว่านี้นะครับมีไพ่ใบนี้คือไพ่ Justice คือการตัดสินใจหรือการคิดการสมดุลความรู้สึกสิ่งต่างๆระหว่างเรากับเขาส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่พระสังฆราช เราอาจจะต้องปรับและเรียนรู้ความรู้สึกระหว่างกันและกันให้มากขึ้น อะไรที่เรามีความรู้สึกวิตกกังวล อะไรที่เรามีความรู้สึกไม่เชื่อมั่น อะไรที่เรามีความรู้สึกน้อย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ตัวเราเองอ่ะเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ แต่ คนที่เราอยากให้ ให้มันปลดล็อกหรือมันแก้ไขน่ะ เรากลับ ไปที่เขา ดังนั้นเนี่ยคือมันผิดทางอ่ะ มันไม่มีทางนะนะครับ คืออาจจะมีแต่มันน้อยนะ ผมว่าน้ำหนักที่คุณจะให้เขาแก้ไขปัญหาให้เราได้อะ ผมว่ามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้น ถ้าคุณต้องการที่จะปรับและแก้ไขความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ มันต้องแก้ด้วยตัวเราเอง นะครับ ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเอง จริงอยู่ว่าอาจจะเป็นเพราะเขาแหละทำให้เราคิดถูกไหม ทำให้เราวิตกกังวล ถ้าเกิดเขาทำตัวดีๆ เขาทำตัวไม่ระแวง เขาทำตัวแบบ ให้น่าเชื่อถือ คนก็คงไม่คิดก็คงไม่ระแวงถูกไหม อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ แต่ ในทางปฏิบัติจริง เขาไม่ได้บอกให้เรามานอย เขาไม่ได้บอกให้เรามายึดติด ไม่ได้บอกให้เรามาหึงหวง ไม่ได้บอกให้เรามาแบบขนาดนั้นน่ะ อืม ดังนั้นน่ะ อะไรที่เราเป็นเอง มันก็ต้อง ยืนด้วยความรู้สึกของตัวเอง จริงๆมันคือความอ่อนแอ นะครับ เพราะไพ่มันขึ้น The Moon เรากำลังวิตกกังวลเรื่องเขามากเกินไป เราไปโฟกัสเขามากเกินไป มันไม่ดี มัน มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องระบายออกและหาทางออกด้วยตัวเองก่อน ในระดับหนึ่ง เพราะถ้าเกิดคุณจะไปให้เขาอะไปแก้ไขให้เราในจุดที่เราระแวงเองอะบอกเลยว่ามันยาก ถึงแม้เขาจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราก็จริง แต่ถ้าเราโยนทุกสิ่งทุกอย่างไปที่เขา แล้วให้เขาแก้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันลำบาก นะ เพราะเขาไม่เพียงไม่แก้นะครับ เขาอาจจะแท้ เขาอาจจะแก้ไขอะไรที่แบบผิดๆ หรือเขาอาจจะแบบใส่ข้อมูล เรียกว่ามั่วๆมาเลยนะครับ มาที่เรา มันก็จะทำให้เราอะมี mindset ที่ติดลบมากกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้อง protect ตัวเอง คุณต้องหันกลับมาเยียวยาและ protect ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไป เอาคำตอบ ก่อนที่เราจะไปเคลียร์ใดๆ ก่อนที่เราจะทำความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น การนอยมันเป็นสิ่งที่คุณมีโอกาสหรือมีสิทธิ์ที่จะนอย แต่ คุณก็ต้องรู้ limit ของมันด้วยนะครับ อืม นะ คุณต้องรู้ limit ของมันด้วย ผมรู้ ผมเข้าใจดี เพราะผมก็เป็นคนที่ชอบนอยเหมือนกันนะ เป็นคนที่แบบว่าคาดหวังกับความสัมพันธ์มากเกินไป มันก็เลยมีความรู้สึกว่านอย นอยว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่รักเราหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาทำแบบนี้ เฮ้ย หรือว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมเขาทำแบบนั้น เฮ้ย หรือว่าเขาไม่ได้มีเราแล้วจริงๆ ทำไมเขาทำแบบนี้ บางครั้งอะครับ ความรู้สึกอะ inner พวกเนี้ยมาเต็ม เนี่ย The Moon The Moon คืออะไรรู้ไหมครับ มันคือสัญชาตญาณของการหลอกตัวเอง เราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่เราคิดว่าเขาต้องเป็นแบบนี้เขาต้องเป็นแบบนั้นนะครับเชื่อมโยงไปหมดเลยนะอันเนี้ยเขาทำแบบนี้แปลว่าเขาทำแบบนั้นอันนี้เขาทำแบบนั้นแปลว่าทำแบบนี้แปลว่าเขาไม่ได้อยากมีเราใช่ไหมอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันเยอะไปหมดเลยในหัวของเราเนี่ยเอาออกไม่ได้ด้วย มันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยนะนี่สุดท้ายเราก็จะเป็นแบบนี้ เหนื่อยท้อแล้วก็ทุกข์ใจ เพราะอะไรครับเพราะตัวเราเองนะจริงๆไม่ใช่เพราะเขานะครับเพราะตัวเราเอง อืมจริงอยู่ว่าเขาทำไม่ชัดเจนจริงอยู่ว่าเขาทำไม่ไม่โอเคจริงอยู่ว่าเขานอกลู่นอกทางในบางคนน่ะ แต่ เราก็ต้องโปรเทคตัวเองด้วยเราต้องอยู่ในขอบเขตของการที่เราจะชัดเจนทุกอย่างมันต้องมีขอบเขต นะครับมันต้องมีขอบเขตนะเราสงสัยเขาได้เราต้องการคำตอบจากเขาได้แต่เราต้องพูดดีๆเราต้องพยายามแบบ สรรหาวิธีที่จะจะจะหาทางปิดช่องว่างตรงนั้นให้ได้อะนะครับซึ่งมันก็สามารถทำได้นะครับถ้าเรามีสติในการคิดในการตัดสินใจมากเพียงพอไพ่เป็นนี้เลยคือไพ่พระสังฆราชผมไม่ได้บอกนะว่าคุณห้ามหาความชัดเจนคุณไม่มีสิทธิ์งอนคุณไม่มีสิทธิ์อะไรเงี้ยผมไม่เคยพูดนะแต่ผมแค่บอกว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะถ้ามันมากเกินไปอ่ะ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึก ไม่โอเคกับเรานะ แล้วก็ไม่ จริงอยู่ถ้าเกิดคุณจะเถียงกับว่าสิ่งที่เขาทำเราก็ไม่โอเคเหมือนกันนะอันนี้เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะว่าสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ ที่คนคนหนึ่งอ่ะทำแล้วมันถูกต้องอ่ะแล้วจะเอามาเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมแล้วมาว่าเราได้อ่ะนะครับแต่เราต้องเข้าใจในบริบทของความเป็นความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์มันยากอยู่ตรงที่ว่าทุกอย่างไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเราคนเดียวคุณต้องเข้าใจว่ามันต้องตัดสินใจร่วมกัน เขาก็ไม่ได้อยากให้คุณเป็นแบบนี้คุณเองก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ผมเข้าใจที่คุณแบบระแวงสงสัยหรือคุณรู้สึก <coughs> ไม่โอเคเลยนอยงุงงิ้งงองแงเนี่ยผมเข้าใจดีเลยนะว่าทำไมรู้สึกแบบนั้น ผมก็เคยเข้าใจผมก็เคยเป็นในสิ่งที่ที่พวกคุณเป็นนะครับแต่เป็นแล้วในสิ่งที่มันไม่เป็นตัวเองเป็นแล้วในสิ่งที่มันไม่ได้ดีไม่เพียงว่ามันจะแก้ไขอะไรไม่ได้แต่มันกลับทำให้ทุกอย่างแย่ลง แล้วเราก็ไม่ได้รักตัวเองเลย นะครับสิ่งที่เราทำคืออะไรรู้ไหมครับ เรารักเขามากเกินไป มันเลยทำให้เราแสดงออกพฤติกรรมแบบนั้นเมื่อเราไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการกลับคืนมา เราคาดหวังกับความสัมพันธ์จนเกินไป หนึ่ง กฎข้อแรกนะครับผมพูดมาหลายราศีละนะครับราศีกุมเป็นราศีที่สิบเอ็ดที่ผมอัดคลิปเนี่ยครับอยากจะบอกว่าข้อหนึ่งคุณกลับไปรักตัวเองให้มากกว่านี้ ข้อสองนะครับคุณควรลดการคาดหวังกับเขาคนนั้นลงมา ข้อที่สามคุณควรไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจถ้าทำข้อสองกับข้อสามไม่ได้กลับไปอยู่ข้อแรกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฟังดูเหมือนกับว่าคุณบูมาเทศทำไม <laughs> คุณบูมาเทศทำไม อืม ถ้าคุณทำได้ นะครับ คุณจะเข้าใจความรักความสัมพันธ์ได้มากขึ้นเลย คุณจะรู้เลยว่าทางความรักมันมีทางออกอยู่ มันอยู่ที่ว่าอะไร แก้ด้วยตัวเรา ไม่ใช่แก้ด้วยเขา แต่ทุกคนเนี่ยชอบเอาความ เอาทุกอย่างไปแก้ที่เขาอะแล้วมันแก้ไม่ได้ นะครับ มันเหมือนประตูที่ปิดตาย เพราะอะไรครับ เพราะตัวเราเองยังแก้ไม่ได้เลย เราถึงโยนทุกอย่างให้เขาไง ให้เขาแก้ ทั้งที่ตามจริงเราอะต้องแก้ด้วยตัวเรา ไม่ใช่แก้ด้วยตัวเขา ถึงเขาจะผิดแต่เราต้องแก้ด้วยตัวที่เราก่อน ถามว่าทำไมเราต้องแก้ด้วยที่เรา นะ เราก็ต้องไปแก้ตัวเขาสิ มาแก้ตัวเรามันผิดนะ มันไม่ใช่สาเหตุที่ถูกต้อง จริงๆคุณมองกลับกัน ถ้าคุณแก้สำเร็จคุณคงแก้ไปแล้ว คุณคงไม่มีปัญหาแล้ว แต่ที่คุณมีปัญหาเพราะคุณทำวิธีนี้ไม่ได้ไง แต่คุณก็ไม่เคยคิดที่จะกลับมาแก้ที่ตัวเราเองก่อน ถูกไหม อันนี้ไม่ได้ว่านะครับ แต่เราอาจจะยังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ ความรู้สึกที่โมโห ความรู้สึกที่มีอคติต่างๆ แล้วมันทำให้เราอะไม่สามารถ คือมันเป็นการขัดขวางนะครับ ที่เราจะ ปลดล็อกหรือหาทางออกที่ดีได้ นะครับ นะ คือบางคนน่ะ ผมให้เลยนะครับ ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือ อ่ะ หนึ่งคนในร้อยคนเนี่ย จะคิดได้แบบนี้ไหม มันแก้ที่ตัวเราก่อนน่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ตัวเรา จริงอยู่ว่าสาเหตุเกิดจากเขา แต่สาเหตุนะครับ สาเหตุต้นสายปลายเหตุเกิดจากเขา แต่สิ่งที่เรากำลังลำบากมันคือเกิดที่ตัวเรา จริงๆ ถ้าเรารักตัวเองมากเพียงพอ เราจะไม่รู้สึกเดือดร้อนขนาดนั้น เราต้องการคำตอบไหม เราต้องการ เราต้องการความชัดเจนไหม เราต้องการ เราต้องการให้เขารักเราอยู่ไหม ยังคงต้องการ แต่มันต้องมีเหตุและปัจจัย มันต้องมีการคิด ตกผลึกหลายๆอย่าง มัน มันต้องมีแบบ อะไรหลายๆอย่างที่มันมีกระบวนการซับซ้อน เราต้องมาตกผลึก ต้องมาเรียนรู้ ต้องมาเข้าใจตัวเองก่อน เพราะเราจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ต่อให้คุณได้คำตอบ คุณก็ไม่ถูกใจคำตอบนั้นแน่ๆ อืม เท่าที่ดูนะ ดังนั้นเนี่ย ไพ่มันบอกว่าคุณกำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ลำบาก ถ้าคุยไม่รู้เรื่องไม่ต้องคุย เพราะคุยไปก็ไม่มีประโยชน์และมันยิ่งแย่ นะครับ ยิ่งแย่นะ ดังนั้นถ้าคุณอยากชนะนะ อยากชนะคุณแค่ทำตัวเองให้มีความสุข นะครับ ใบนี้เลย คือ อ่า The Fool นะครับ กับหกไม้ คุณมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะมีชัยชนะได้ คำว่าชัยชนะแปลว่ามีความสุข ไม่ได้แปลว่าเราชนะเขา แต่แปลว่าเรามีความสุขด้วยตัวของเราเองได้ โดยที่เรา อาจจะไม่ต้องการความสุขจากเขาคนนั้นมากขนาดนั้นแล้วก็ได้ ถ้าเรารักตัวเองพอ การรักตัวเองทำยังไงนะครับ จริงๆข้อมูลพวกนี้หาได้จากอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับ การรักตัวเองแปลว่าเราต้องอยู่ในจุดที่เป็นตัวของตัวเอง เราต้องไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง เราต้องไม่คิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวลขนาดนั้น คือคำว่ารักตัวเองมันจะแบบ ถึงขั้นในลักษณะที่ว่าตัดทุกอย่างได้หมดหรอ ไม่ใช่นะครับ แค่ว่าไม่ เขาเรียกไงดี ไม่เดือดร้อนไปมากกว่านั้นน่ะ คือคุณอยู่ได้ นะ คุณอาจจะยังเสียใจ คุณอาจจะยังเจ็บ คุณอาจจะยังรู้สึกเหมือน เหมือนทุกอย่างเหมือนปกติอะ แต่มันไม่แบบเจียนตายอะ ไม่เจียนตุยอะ เออ ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ยังสามารถใช้ชีวิตปกติได้ แล้วก็ยังเห็นคุณค่าของเรา โดยที่เราไม่เอาตัวเราไปเล่นเกมกับความสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่เขาเงียบมาฉันเงียบตอบบ้าง อืม ดูซิว่าใครจะชนะ อย่างเงี้ย ดูซิว่าจะทนได้กี่น้ำ บางทีอ่ะ แบบเนี้ยมันคือเล่นเกม นะครับ แล้วคุณไปเล่นเกมกับคนที่เขา ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นกับเรา แต่เราอ่ะให้ความรู้สึกกับเขามากเกินไป จนคิดว่าเขาจะต้องรู้สึกเหมือนเรา แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ คนที่เจ็บคือตัวเรา อืม เราไปทำอะไรให้มันมีความสุขน่ะดีกว่านะครับ ไปทำให้ตัวเองดูสวย ทำให้ตัวเองดูหล่อ ทำให้ตัวเองดูมีเงินดีกว่า เพื่อที่เราจะได้แบบเออบริหารเสน่ห์ได้ดีกว่านี้ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดีมากกว่านี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะ สามข้อที่ผมบอกรักตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วก็รู้จักที่จะไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นะครับ เนาะ ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ